สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ หุ้น HANA นะครับผม เนาะ ก็เราต้องทำแนวรับแนวต้านใหม่นะครับผมเพราะว่าเนี่ยเราเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการเปิดกราฟนะครับผม เพราะว่าต้องเรียนว่าแพลตฟอร์มที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอัปเดตหุ้นกันมาเป็นประจำเนี่ยพอดีเขามีการอัปเดตนะครับผม อัปเดตทาง แพลตฟอร์มของเขานะครับเราก็ต้องเลยย้ายมาแพลตฟอร์มนี้ซึ่ง ร่องรอยอารยธรรมที่เราเคยขีดดินเขียนไว้มันก็จะไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับผมสำหรับ HANA โอเค ก็ย้อนกลับไปนะครับผมสำหรับใครที่ยัง ไม่เคยชมคลิปของ HANA เนาะก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับผมเนาะ อันนี้ก็น่าจะ part 4 part 5แล้วมั้งนะครับผม ก็จำไม่ค่อยได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็คือ HANA นะครับผมเนี่ย เขาทำเป็น bullish divergence นะครับผมก็คือราคามันย่อลงมาเนาะ แล้ว RSI เนี่ยนะครับผม ของเขาเนี่ยยกโลขึ้นนะครับผม ทุกครั้งที่มีการทำ bullish divergence นะครับผมราคาก็จะเด้งนะครับ ราคาก็จะเด้งขึ้นนะครับผม นะครับผมนะครับ รอบนี้นะครับ ต่อมา เขาก็ ทำเป็น bullish อีกนะครับผมเนาะ RSI ก็ เนี่ยฮะยกโลขึ้นไปนะครับผม เนาะ นะครับผมราคาย่อลงมา RSI ยกโลขึ้นไป อันนี้ก็เป็น bullish อีก bullish อีกก็เด้งอีกนะครับผม นี่คือรอบปัจจุบันนะครับผมที่เราชมกันอยู่เนาะ เด้งขึ้นไปอีกนะครับผม โอเค นะครับ ซึ่ง พอรอบนี้นะครับผมคือราคาเนี่ยเขาพุ่งทะยานขึ้นไปเนี่ย RSI มันไม่ได้ทำ Hidden Divergence นะครับผมแต่ตอนนี้เขาทำ bearish นะครับคราวที่แล้วผมบอกว่าเอ้ยรอเก็บHANA ขึ้น2ได้แล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยดู RSI ตรงนี้เขานะครับ เนี่ย เขาไม่ได้ทำ high ใหม่แล้วนะ แต่ราคาของเขาเนี่ยทำ high ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เนี่ย นะครับผม ราคามันทำ high ใหม่นะครับแต่ RSI เนี่ย มันย่อลงนะครับผมอันนี้คือ bearish ส่วนราคามันย่อลงมาและ RSI ยก low อันนี้คือ bullish นะครับผม ผมมองว่าเฮ้ยถ้างั้น HANA เนี่ย มันน่าจะรอเก็บขึ้น2ได้แล้วนะ ครับผม2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วแหละ ที่ผมพูดอย่างนี้นะครับผมเขาก็ไม่ย่อสักทีเนาะ มาอาทิตย์นี้นะครับผมอาทิตย์ที่ พี่หลังนะครับผมขายหุ้นใหญ่ๆเนาะ ก็คือเห็นแล้วแหละ อาทิตย์ที่แล้วเราเปิด SET Index ดูเนาะก็เห็นแล้วกราฟมันก็ทำ bearish ทั้ง SET 5 SET Index SET 50 SET 100กราฟมันทำ bearish นะครับผมแต่ว่า MAI Small Set เนี่ย ปรับตัวขึ้นซะงั้นนั่นมันบ่งบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมคือตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ย พี่หลังเนี่ยเขาขายหุ้นใหญ่ๆนะครับผมขายหุ้น Big Name หุ้นที่เขารู้จักกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PTT HANA นี้ก็โดนนะครับผม นะ OR นี่ก็โดนนะครับผม หุ้นใหญ่ๆตัวอื่นน่ะใน Set 50 นะครับผม ก็โดนกันเป็นแถวนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสวิตช์ไปเล่นหุ้นเล็กกันนะครับผมเราเปิดดูกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าMAI Small Set เนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะ มันกราฟมันดีขึ้นนะ เราก็เริ่มสังเกตเห็นนะครับผมก็จะเห็นว่าหุ้นเล็กๆหลายๆตัวเนี่ย ก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยง หุ้นกลุ่มใหญ่ไปนะครับผม นะครับแต่ถ้าหุ้นตัวไหนเราตามเราก็พอรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ย่อลงมาให้เราเก็บแหละถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นโอกาสเก็บมากกว่าเนาะ นะครับผม มันก็แล้วแต่วิธีคนเล่นนะครับบางคนก็สวิตช์ไปเล่นหุ้นเล็กไปเลยนะครับผมนะแต่สำหรับผมก็ผมมองว่ามันเป็นโอกาสเก็บหุ้นใหญ่มากกว่านะครับผม อย่าง HANA นะครับผม ก็ อันนี้ก็เหมือนเขาจะย่อลงมาให้เรา เริ่มเก็บได้แล้วนะครับผมแต่ย่อลงมาเขาก็ยังคงอยู่ใน โอ้นี่ไง มันมีนัยยะนะเนี่ย นะครับ อยู่ตรงบริเวณที่เขาปิดเก็บพอดี 59.25 นะครับผม เลื่อนซะแล้ว 59.25 ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะรับอยู่ไหมนะ เนี่ย ตรงนี้มีนัยยะนะครับผม มันไม่ใช่ว่าลงมาพักเฉยๆนะ มันมีนัยยะนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเสมอนะครับผมเนาะรับอยู่ไม่อยู่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็จะตีฟิโบนะครับ ไปดูซิว่า ถ้าสมมติว่ารอบนี้เขาจะลงมาพักตัวเนี่ย เขาจะ ลงมาแถวไหนบ้าง ผมว่าคอมผมแหลกแน่เลย <laughs> โอ้ย นะครับผม ก็ อีกแนวหนึ่งนะครับผม นะ แถวแถว 23% นะครับผมของเส้นฟีโบก็บอกว่าแถวแถว57 บาทนะครับ เอา แถว57 บาทนะครับผม แล้วก็ 38% ของเส้นฟีโบนะครับผม บอกว่าแถวแถว52 บาทนะครับผม เนี่ย มันก็จะเป็นแถวๆที่เขาพักตัวมาก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็แถวๆ49 บาทนะครับผม แถวๆ 50% ของเซ็ตฟีโบเนาะ แล้วก็ 61% นะครับผม ก็แถวๆ45 บาท ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมคือเขาลงมาไม่น่าลึกเกิน 61% นะครับผม นะยังไงก็ไม่น่าเกินนี้นะครับผม ปรับราคาดิ อันนี้ 45 บาทถ้วนแล้วกัน โอเค รอบนี้เราจะหาแนวรับนะครับ อันนี้เป็น 48.75 ให้มันแมทกับ ราคานะครับผม จุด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 75เอาเลื่อนแล้ว57 57.50ประมาณนี้ โอเค เอาเส้นฟิโบออก นะครับผม ก็ แนวรับแรกก็ 59.25 57.50 52.75 48.75 แล้วก็ 45 บาทนะครับผม นะ เดี๋ยวผมมองว่า มาได้ไกลสุดน่าจะแถวๆ 52.75 นะครับผมสำหรับ HANA นะครับ จากที่เราตีฟิโบใหม่นะครับผมในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้ไปเป็นคลื่นหนึ่งนะครับผม คลื่นหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะ จะให้เป็นคลื่นย่อยไป โอเค อันนี้หนึ่ง สอง สาม ย่อลงมาทำคลื่นสี่ย่อยตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำ คลื่นห้าย่อย นะครับผม นี่ก็ จบแล้วนะครับ คลื่นหนึ่งนะครับผม ต่อมาก็จะลงมาทำคลื่นสองนะครับผม สำหรับ HANA คือสัญญาณเราก็ดูที่ RSI เป็นตัวประกอบนะครับ นะ คือถ้ามันทำ bullish มันก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปเนาะถ้ามันทำ bearish มันก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาพักตัวนะครับผม ลงมาพักตัวก็จะมีอยู่3คลื่นนะครับผม เนี่ย ย่อลงมานะครับผม เด้งขึ้นไป นะครับผมย่อลงมา อยู่ตรงไหนไม่รู้แหละนะครับผม แต่มันต้องมี3คลื่นย่อยนะครับ แล้วค่อยถึงจะจบ คลื่น2เอา แล้วค่อยถึงจะจบคลื่น2นะครับผม นะครับ สำหรับHANAเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมบอกแล้วมันทำ bearish มันทำ bearish นะครับผมทำ bearish divergence เดี๋ยวมันก็ย่อ รอเก็บ คลื่น2ได้เลยนะครับผมสำหรับคนไม่มีของสำหรับ HANA เห็นไหมล่ะ ใจเย็นๆนะครับผม นี่ก็ เป็นภาพ ของ HANA นะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ HANA เนาะ ก็รอเก็บคลื่น2ตามแผนนะครับผมย่อลงมาแล้วนะครับผมเนาะ ก็จะมีอยู่3คลื่นตอนนี้ก็ยังผมก็ยังไม่นับคลื่นหนึ่งนะ น่าจะย่อลงมาได้อีกอยู่นะครับผม สำหรับ HANA โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะที่กำลังตามหุ้นอยู่นะครับผม แล้วมีหุ้นที่กำลังตามแล้วอยากให้ผมเนี่ย นำมาเปิดกราฟก็สามารถแชร์ใต้คลิปได้นะครับผม ผมก็จะได้เอามาอัปเดตนะครับผมมาเปิด กราฟดูแลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ว่ามันไปใน แนวทางเดียวกันไหมแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผม